สวัสดีครับ พี่โยธินนะครับ วันนี้พี่โยธินจะมารีวิววิธีการเล่นการใช้งานเจ้าตัวโดรนรุ่นใหม่ล่าสุดตัวแรงเลยนะฮะ F วัน นะครับว่าเล่นยังไงใช้งานยังไงนะครับ มาเลยครับอ่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะทุกคนเนี่ยฮะแกะออกมานะครับ จะมีกระเป๋าโดรนให้แบบนี้นะครับ ทุกคนอ่า นิดนึงนะครับปึ๊บ นะครับ ทีนี้นะฮะแกะกระเป๋าครับรูดซิปเลยปึ๊บ อ่านี่นะฮะ ข้างในนะฮะจะมีอุปกรณ์ให้นะฮะก็จะมีชุดปีกใบพัดนะครับ ตัวนี้ให้หนึ่งชุดเลย ชุดปีกใบพัดนะครับ แล้วก็จะมีหัวชาร์จแบบ ยู เอส บี ให้อีกหนึ่งอันนะฮะไขควงนะครับ อย่างดีเลยนะฮะตัวนี้ แล้วก็นี่นะครับจะมีอุปกรณ์ชุดนะครับ คู่มือนะครับ แล้วก็ตัว คิว อาร์ code นะครับ ให้โหลดโปรแกรมลงหน้าจอนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดูนะครับ แล้วก็ตัวรีโมทนะฮะ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่สองก้อนนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวโดรนนะฮะ นี่คือทั้งหมดนะครับที่ได้ไปนะครับรุ่นนี้อ่ะทีนี้นะครับวิธีการใช้งานนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการชาร์จไฟก่อนนะครับ สายชาร์จแบบนี้นะทุกคนเนี่ยนะครับ ก็แนะนำนะทุกคนเนี่ยหัวชาร์จนะครับที่เป็นปลั๊กแบบหัว ยู เอส บี อย่างนี้นะฮะ เป็นหัว ยู เอส บี นะครับ ทุกคนนี่ครับ เวลาชาร์จไฟ นะฮะ เวลาชาร์จไฟนะครับผมนะฮะ ก็เราจะเสียบสายเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่ แต่ตัวเนี้ยแบตเตอรี่เขาเป็นตัวแบตนะครับผม เจ็ดจุดสี่ โวลต์ เวลาชาร์จมันจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วเวลาเต็มไฟมันจะดับลงไปนะทุกคน โอเคนะฮะ ตัวนี้วิธีการชาร์จไฟนะครับ ก็ประมาณนะฮะ สองสาม ชั่วโมง ไม่ถึง สี่ ชั่วโมง บวกลบประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ อ่ะ ทีนี้ตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ จะใช้แบตเตอรี่ขนาด สอง เอ สาม ก้อน ตัวนี้ก็มีไปให้แล้วนะครับ ถ้าหมดนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผม อ่ะ ทีนี้นะครับ ต่อไปนะตัวโดรนเนี่ยฮะ ตัวโดรนนะครับ ก็จะมีกล้องนะครับ รุ่นนี้เป็นมอเตอร์แบบ brushless นะฮะ นี่นะครับ กางปีกออกนะฮะ เอาขาตัวที่อ่าเป็น เป็นขายาวออกก่อนนะครับ แล้วเอาขาสั้นออกนะฮะ ด้านนี้เอาขาหน้าออกก่อนแล้วขาหลังตามนะฮะ วิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็ดูนะฮะ มันจะมีเขี้ยวเห็นไหมฮะ เขี้ยวแบตนะครับ เขี้ยวแบตนะครับ เราก็จะใส่ ตัวให้ตรงกับเขี้ยวนะครับ ตรงนี้ใส่ลงไปแบบนี้นะครับปึ๊บ นี่นะฮะ ขยับนิดนึงปึ๊บ อ่ะ เข้าไปอย่างนี้นะฮะ นี่ การใส่แบตเตอรี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทุกคน อ่ะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ทีนี้นะครับ <coughs> เราจะมาโหลดโปรแกรมลงหน้าจอโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับ วิธีการใช้งานก็สามารถจะเข้าไปที่เอา Play Store ก็ได้หรือ App Store ก็ได้นะฮะ หรือใครง่ายสุดเลยนะครับ ถ้ามีแอปสีเขียวนะฮะ ตัวนี้ การโหลดโปรแกรมต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะทุกคนนะครับ ไปที่หน้าแรกไปที่คนบวกนะครับ ตรงนี้คือเพิ่มเพื่อนนั่นเองนะฮะ กดที่ตัว คิว อาร์ Code นะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ถ้าเป็น iOS นะครับ เราก็สแกนตัวนี้นะทุกคน เนี่ย สแกนตัว iOS อย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ อ่า นี่นะฮะ อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ เขาจะขึ้น อ่า แถบลิงก์สีม่วงๆน้ำเงินขึ้นมาให้เรานะฮะ เราก็แตะเข้าไปครับ แล้วเขาก็จะมาหน้านี้ครับ Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi ยู เอ วี เราทำการเชื่อมต่อครับผม เอ้ย โทษครับ ทำการโหลดนะครับ สักครู่เดียว ถ้าเกิดว่า อ่า เน็ตแรงๆเนี่ยแป๊บเดียวเต็มเลยนะฮะ เนี่ย เต็มแล้วเห็นไหม เราก็สามารถที่จะเปิดได้เลยครับ เปิดเข้าไปดูได้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวแอปจะเป็นแบบนี้นะทุกคน เราก็กดอนุญาตนะฮะ ระหว่างการใช้งานได้เลยแบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองนะฮะ ดูวิธีการใช้งานรีโมทนะครับ ว่าตุ่มไหนทำหน้าที่อะไรนะทุกคนนะครับ นี่คือตัวรีโมทนะทุกคนนะฮะ อันนี้คือที่วางโทรศัพท์มือถือเวลาใช้งานก็จะเอาโทรศัพท์นะครับ มาวางแบบนี้นะ ลักษณะการใช้งานนะครับ แบบนี้นะทุกคนนะครับ อ่ะ โอเค นะครับ ทีนี้ นะฮะ เปิดปิดนี่ฮะ ตุ่มนี้ครับ เห็นไหมครับ เปิดปิด อ่า นี้เปิดนะครับ เปิดปิดคือตุ่มนี้นะครับผม และทีนี้นะฮะ เห็นลูกศรตัวนี้ไหมครับ ชี้ขึ้นชี้ลง ตัวนี้คือบินขึ้นอัตโนมัติ แล้วก็ลงจอดอัตโนมัติ คือ take off กดหนึ่งทีนะฮะ เวลาจะลงนะครับ เราก็กดอีกหนึ่งทีนะครับ โดรนจะค่อยๆลอยตัวลง เราก็กดบังคับทิศทางหารันเวย์ให้ตัวโดรนลงได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เป็นตัว speed ครับผม ตัวนี้ถ้ากดนะครับหนึ่งทีปุ๊บ มีเสียงดังสองคลิก ติ๊ดติ๊ดก็เป็น speed สอง กดอีกหนึ่งที ติดติดติด speed สาม กดอีกหนึ่งที ติดเดียวคือ speed หนึ่ง เพราะว่าเปิดขึ้นมามันจะเป็น speed หนึ่งอยู่แล้วนะครับ ถ้ากดค้าง กดค้างจะเป็นการ stop หรือ <coughs> ดับเครื่องฉุกเฉินนะครับผมตัวนี้ อ่า นะฮะ นี่ครับ เห็นตัว สาม ดี ไหมฮะ สาม ดี คืออะไรครับ ตัวนี้คือตัวบังบังคับทิศทางตีลังกา ในการตีลังกาโดรนนะฮะ ตัวนี้ตีได้สี่ทิศทางเลยนะทุกคนนะครับ เวลาตีนะครับ กดตัว สาม ดี ก่อนหนึ่งที ปึ้ง ตีลังกาหน้าแตะคันโยกตัวนี้ไปข้างหน้าหนึ่งทีนะครับ ตีลังกาหลังแตะตัวนี้ก่อนหนึ่งที แล้วกดบังคับคันโยกมาด้านหลังหนึ่งทีนะฮะ ด้านขวานะฮะ มันก็จะตีลังกาหลัง ซ้ายขวาคือทำเหมือนกันเลยนะครับส่วนตัวนี้ นี่นี่นี่ ตัวนี้เป็นระบบหลงทิศทางกดหนึ่งที ก็จะเป็นระบบหลงทิศทางนะ สมมติว่าเราบินไปนะฮะ โดรนอยู่ฝั่งไหนก็ตามสมมตินะครับ โดรนอยู่อย่างนี้ ถ้าเรากดบังคับเดินหน้า ข้างหลังจะกลายเป็นเดินหน้าทันทีนะฮะ ถอยหลังด้านหน้าจะกลายเป็นถอยหลังทันทีครับ ซ้ายขวา อยู่ด้านนี้ ด้านนี้จะกลายเป็นเดินหน้า ถอยหลังซ้ายขวา จะประมาณนี้นะฮะ หลงทิศทาง ถ้าเกิดเอาโดรนกลับมาได้แล้ว เราก็กดอีกหนึ่งทีเพื่อหยุดครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับ เห็นตัวนี้ไหมครับผมนี่ลูกศรชี้ขึ้นกับชี้ลงตัวนี้เป็นการควบคุมปรับกล้องไฟฟ้าขณะบินนะฮะปรับกล้องขึ้นครับตัวนี้ปรับกล้องขึ้นได้สูงสุด สี่สิบห้า องศาตัวนี้ปรับลงครับได้สูงสุดลงสุดเลยนะฮะเก้าสิบองศาครับผมอ่ นะครับอ่ะต่อไปนี่นี่นี่ตัวนี้นะครับจะเป็นการถ่ายภาพอ่าผ่านตัวรีโมทนะครับกดถ่ายภาพกดตัวนี้กดถ่ายวิดีโอกดตัวนี้กดค้างนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะเราจะไปถ่ายที่ตัวโทรศัพท์กดที่ตัวโทรศัพท์เลยนะครับที่เป็นหน้าจอนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนไม่มีอะไรนะฮะโอ้ลืมอันนี้คันโยกอะไรนะครับตัวนี้เป็นตัวคันโยกความสูงนะครับมีสองหน้าที่นะฮะถ้าต้องการบินสูงดันคันโยกนะครับด้านซ้ายขึ้นปุ๊บ ปล่อยปุ๊บเขาจะล็อกระดับทันทีถ้ากดค้างอย่างเดียวนะฮะโดรนขึ้นอย่างเดียวเลยนะนะฮะมันจะขึ้นอย่างเดียวไม่หยุดเลยนะคุณต้องปล่อยด้วยนะครับให้มันล็อกมาอยู่ที่ตรงกลางมันถึงจะล็อกระดับการบินให้ถ้าต้องการบินต่ำลงกดคันโยกซ้ายลงแบบนี้นะฮะปล่อยปุ๊บเขาจะล็อกระดับการบินให้ถ้าเรากดไปด้านซ้ายคันโยกไปด้านซ้ายตัวโดรนนะครับตัวโดรนจะหมุนหัวซ้ายอย่างนี้นะฮะกดขวาหมุนหัวขวาปล่อยปุ๊บมันก็หยุดนะฮะกดซ้ายหมุนซ้ายปล่อยหยุดนะครับอ่ะทีนี้คืออันนี้คือสองหน้าที่นะฮะขึ้นลงหมุนหัวซ้ายหมุนหัวขวานะครับอย่าลืมว่าขึ้นสุดแล้วขึ้นไปแล้วระดับตามที่เราต้องการแล้วเราต้องปล่อยคันโยกด้วยนะฮะอันนี้สำคัญนะครับอ่ะส่วนด้านขวามือนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวระบบควบคุมทิศทางเดินหน้ากดค้างเลย กดค้างเลยพี่เดินก็จะไปข้างหน้าครับไปหน้าอย่างนี้ถอยหลังครับกดค้างลงมาโดรนก็ถอยหลังถ้ากดไปขวาโดรนจะบินไปด้านขวากดซ้ายโดรนก็บินไปด้านซ้ายเดินหน้าโฉบซ้ายโฉบขวาโยกเล่นได้รอบทิศทางนะครับสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับรุ่นนี้นะฮะอ่ะโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูนะครับ ว่าใช้งานยังไงทุกคนนะฮะเอามาเลยครับนี่นะฮะเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาด้วยนะครับมา อันดับแรกนะครับวิธีการเล่นนะทุกคน เปิดสวิตช์ตัวโดรนก่อนกดที่ด้านหลังตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะฮะกดค้างครับปึ๊บให้มีไฟอ่าวางกับพื้นเรียบๆนะให้วางกับพื้นเรียบๆนะทุกคนอันดับที่สองครับ เปิดสวิตช์ตัวโดรน ปึ๊บ ตอนนี้ไฟกระพริบอยู่นะครับให้เราเซ็นเซอร์ระบบก่อนดันคันโยกซ้ายขึ้นสุดหนึ่งทีและลงสุดอีกหนึ่งทีครับอ่าไฟจะนิ่งเห็นไหมไฟจะนิ่งแล้วนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับทำการเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi นะครับขั้นตอนนี้นะฮะก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยววิดีโอขออนุญาตปิดอ่า การตั้งค่านิดนึงนะฮะอ่าจะได้ไม่รบกวนนะครับอ่าไปที่ Wi-Fi นะครับทีนี้เขาจะมีรหัส Wi-Fi ของเจ้าตัวโดรน F วัน ตัวนี้ขึ้นมาให้เรานะครับสักครู่นะครับตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะให้เขาลิงก์กันก่อน นะสักครู่เดียวมาไหมนะครับ นะ ถ้าเกิดไม่มานะฮะเรารีเซ็ตอีกทีนะฮะให้กดปิดที่ Wi-Fi แล้วก็กดเปิดครับผมแบบนี้ นะครับอ่ามาแล้วครับผมนี่ฮะมาแล้วนะครับตัวนี้ L O F L O W นะครับแล้วก็กดทำการเชื่อมต่อนะฮะถ้าเกิด Wi-Fi ไม่มาให้เรากดรีอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่าทีนี้มันจะขึ้นว่าเครือข่ายไม่ปลอดภัยเขาจะขึ้นแบบนี้นะฮะแล้วก็ไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมันจะขึ้นแบบนี้นะครับถูกต้องแล้วนะฮะทุกคนอ่าถ้าขึ้นแบบนี้เสร็จแล้วนะครับไปไปที่โปรแกรมที่เราโหลดไว้นะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ Wi-Fi ยู เอ วี แตะเข้าไปครับ นี่นะฮะลักษณะครับแล้วทีนี้กดที่ตัว Start ครับผมนะฮะกดอนุญาตนะฮะทุกครั้งทุกครั้งนะฮะกดอนุญาตเลยนะครับเวลาถ่ายภาพและวิดีโอเขาจะโหลดไปที่โทรศัพท์มือถือของเราอันนี้กล้องมาแล้วเห็นไหมกล้องมาแล้วนะครับทีนี้นะครับถ่ายภาพตรงไหนนี่ฮะเห็นตัว กล้องกล้องถ่ายภาพไหมครับกดหนึ่งทีเพื่อทำการถ่ายภาพอนุญาตเห็นไหมฮะถ้าอนุญาตหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องกดแล้วนะฮะมันจะมาครั้งแรกอันนี้คือถ่ายวิดีโอนะครับเนี่ยฮะมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองนะฮะแล้วขึ้นเป็นวินาทีสีแดงตรงนี้นะเวลาขึ้นตรงนี้นะครับถ้าหยุด กดอีกหนึ่งทีนะอนุญาตการเข้าถึงทั้งหมดครับผมแบบนี้นะให้ทำแบบนี้นะครับผมโอเคนะฮะนะครับอ่ะตัวนี้นะครับสามารถปรับกล้องเป็นแนวตั้งได้ด้วยอ่าเห็นไหมปรับกล้องเป็นแนวตั้งและก็แนวนอนได้ด้วยนะฮะไอ้ส่วนอื่นเดี๋ยวเราไปเลือกเล่นเอานะครับผมซูมกล้อง ห้าสิบ เอ็กซ์ อะไรอย่างนี้ไปเลือกเล่นเอาแล้วกันนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็เป็นถ้ากล้องมันกลับหัวก็กดที่ อาร์ อี วี แบบนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ถ้าเกิดจะเล่นผ่านโทรศัพท์มือถือนะฮะต้องปิดอ่ารีโมทก่อนแล้วก็กดที่ตัวรูปเครื่องบินนะครับมันจะมีหน้าจอขึ้นมาให้เราแบบนี้นะฮะ control ผ่านหน้าจอมือถือได้เลยนะครับรุ่นนี้นะฮะอ่ะโอเคทีนี้เราจะเล่นผ่านอ่ารีโมทก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับบินได้สูงอยู่ที่ระดับนะครับผมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะฮะแล้วก็บินได้ไกลอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรอ่ะก่อนขึ้นบิน เรากด calibrate นะฮะให้เป็นรูปตัว V ให้เป็นรูปตัว V นะทุกคนอย่างนี้นะฮะกดเข้ามาอาจจะมีเสียงติ๊ดไฟกระพริบที่ตัวโดรนหยุดแล้วก็ปล่อยครับทีนี้ครับกดที่ตัวสตาร์ทนะครับตัวนี้หนึ่งทีปุ๊บ นะบินขึ้นเองเลยอ่าเห็นไหมครับทุกคนบินขึ้นเองอัตโนมัติครับผมนี่ เห็นไหมครับว่าเขานิ่งมากๆเลยนะฮะตัวนี้ต้องการความสูงดูนะครับ ดันคันโยกซ้ายขึ้นปล่อยมือเขาก็จะล็อกระดับ เห็นไหมฮะนี่คือเทคนิคการใช้งานดันขึ้นปล่อยมือก็จะล็อกระดับเห็นไหมครับต้องให้ปล่อยมือถ้าคุณไม่ปล่อยมันจะขึ้นอย่างเดียวอย่างเงี้ย นะมันจะขึ้นอย่างเดียวเลยอ่ะกดลงนะทุกคนกดคันโยกซ้ายลงปล่อยมือเขาก็ล็อกระดับแตะลงครับปล่อยมือก็ล็อกระดับนะครับอ่ะทีนี้เราจะกดคันโยกไปด้านซ้ายอ่ะหมุนหัวซ้ายเห็นไหมปล่อยปุ๊บมันก็หยุดนะฮะหมุนหัวขวาปุ๊บปล่อยมันก็หยุดเห็นไหมครับแตะซ้ายแตะขวาแตะซ้ายแตะขวาคือหันหน้าโดรนนั่นเองนะครับตัวนี้นะฮะอ่ะคันโยกด้านขวา ตอนนี้คือเป็น speed หนึ่งนะทุกคน เดินหน้านะครับ ถอยหลัง กดไปซ้ายบินซ้าย กดมาขวาบินขวา อ่า ประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้นะฮะ อ่า ทีนี้เราจะปรับหน้ากล้องนะฮะ ปรับหน้ากล้องตอนนี้มันคือมันปรับขึ้นแล้วนะครับ สี่สิบห้า องศา เราต้องการปรับลงครับ เนี่ย กดตัวล่างลงครับ เห็นไหมกล้องปรับลงละ โอ้ภาพสวยด้วยนะทุกคน เห็นไหมฮะ ปรับลงครับ นี่ฮะ นี่ครับ ได้ประมาณ เก้าสิบ องศาลง ประมาณนี้ แล้วก็ปรับขึ้นนะฮะ ตามความต้องการ อ่า ประมาณนี้เลย เห็นไหมครับ อย่างนี้เลยนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวลองมา test ตรงนี้นะ จริงๆมันใช้งานได้ อ้าว ใช้งานได้ด้วยนะทุกคน กดถ่ายภาพผ่านรีโมทได้ด้วยนะทุกคนนะฮะ กดถ่ายวีดีโอครับ นี่ เออ ขึ้นครับผม นี่ไหมฮะ วินาทีขึ้นแล้ว กดหยุดก็กดอีกหนึ่งที มันก็หยุดให้ อุ้ยเจ๋งมากเลยฮะตัวนี้ กดถ่ายภาพได้ทั้ง อ่า ที่โทรศัพท์ ทั้งที่ตัวรีโมทโดรนได้เลยนะฮะ อ่า ทีนี้นะครับ ผมจะทดสอบตุ่มนี้นะฮะ ตีลังกา อันนี้คือตีลังกาทุกคนนะฮะ กดหนึ่งทีครับ ปึ๊บ ตีลังกาหน้า ดันคันโยกไปข้างหน้าหนึ่งที โอ้โห แรงมาก ฟังเสียงดิครับ ตีลังกาหลังนะฮะ กด สาม ดี กดคันโยกถอยหลังหนึ่งทีปล่อย โอ้โห ดู สุดครับ ตีลังกาซ้าย แตะไปซ้าย เห็นไหมฮะ ตีลังกาขวานะฮะ กด สาม ดี แตะคันโยกไปด้านขวาแบบนี้ เห็นไหมครับ โอ้โห ตัวนี้ฟังเสียงแรงมากเลยนะทุกคน เนี่ย แรงมากเลยนะฮะ ทีนี้ครับ อ่ะ มาชม speed สองนะครับ speed สอง กดหนึ่งทีแล้วปล่อย จะมีเสียงดังสองคลิกทุกคน อันนี้ control speed สอง speed สามกดอีกหนึ่งที อันนี้เอาไว้เล่นกลางแจ้งเขาจะแรงขึ้นนะฮะโฉบแรงขึ้นทุกคนนี่ นี่นะฮะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยฮะทุกคนนะฮะ อ่ะ ส่วนปุ่มนี้นะครับ สมมุตินะฮะ โดรนหันหน้าไปทางด้านนี้ หลงทิศทางนะฮะ กดหนึ่งทีปุ๊บ นี่นะครับ ไฟจะกระพริบนะทุกคน ถ้าเราคันโยกไปข้างหน้าเห็นไหมฮะ ฝั่งนู้นจะกลายเป็นเดินหน้า ขวา ถอยหลัง เอานะ เห็นไหม นี่คือระบบครับผมนะฮะ ระบบหลงทิศทางนั่นเองครับผม เนี่ย ซ้ายขวา หน้าหลัง เห็นไหมฮะ โดรนอยู่ฝั่งไหน เขาฝั่งนั้นจะกลายเป็นเดินหน้า อ่ะ สมมุติว่าเอาโดรนกลับมาได้แล้วทุกคนนะฮะ กดอีกหนึ่งทีหยุดครับ ทีนี้เราก็ control นะฮะ ด้านหน้าเหมือนเดิม การเล่นโดรนนะฮะ ให้ยืนข้างหลังโดรน คุณจะไม่หลงทิศทางนะฮะ โอเคนะครับทุกคนนะครับ เล่นต่ำๆก่อนนะฮะ สักสิบเมตร ยี่สิบเมตร ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เล่นใกล้ๆตัวเองไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเล่นไกลมาก เดี๋ยวกะระยะไม่ถูกนะทุกคน อ่ะ ทีนี้ลงจอดครับ มา กดลงจอด กดอีกหนึ่งที ปึ๊บ แล้วกดบังคับทิศทางต้องการให้โดรนลงตรงไหนนะฮะ เขาก็จะมาลงตามที่เราต้องการถึงพื้นก็จะดับเครื่องยนต์ให้เองแบบอัตโนมัติครับผมตัวนี้เป็นไงฮะ ตัวนี้ตัวแรงมันสะใจ เอฟ วัน ครับผม จัดได้เลยครับ โยธินจัดให้